สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 คลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหา นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปักกำยายให้เขาด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆจะได้อยู่กันไปยาวๆ มีหลายลูกดวงสงสัยทำไมชื่อมึงมาพามัวไม่ได้เกี่ยวกับดูดวง จริงๆมันก็เกี่ยวแหละ เราพาจริงๆเราตั้งใจจะทำchannel เนี้ยเพจเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะพาไป เที่ยววัดไหว้พระมูเตลูอะไรกันยังไงบังเอิญ น้องโคโยตี้วิดมาก่อนนะ รอนางหมดแล้วเดี๋ยวค่อยทำ นะจ๊ะเอาแบบนี้ไปก่อน อ่ะ มากรกฎ ใบแรก The Hierophant นะคะ Tower ค่ะ Hermit The Temperance The Fool The Sun The Justice แล้วก็ The Lover นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการ clarify ในบางจุดนะคะที่ไพ่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ละราศีเราจะ clarify ไม่ตรงกันนะคะ อ่ะมาชาวลัคนากรกฎเดือนนี้ได้ The Hierophant เดือนนี้จะมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลจะ ใช้สติในการ ดำเนินชีวิตค่อนข้างเยอะสำหรับเดือนนี้นะชาวกรกฎเนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องการทำงานเลยจะต้องมีสติมากขึ้นการทำงานให้ระมัดระวังเรื่อง ปัญหามาแบบไม่ทันตั้งตัวหรือใครเป็นเจ้าของกิจการให้ระมัดระวังเครื่องใช้ไฟฟ้าในที่ทำงานให้ดีหรือในบ้านให้ดีนะ ในช่วงนี้ชาวลัคนากรกฎจะมีเหตุไม่คาดฝัน หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นอะไรเงี้ยในบ้านเช็คดูให้ดีนะจ๊ะว่ามีปัญหาไหมเอ่ยแล้วก็เรื่องการงานเอกสารสัญญาหรือข้อต่อรองอะไรใดๆเช็คให้ถี่ถ้วนนะคะว่า ข้อตกลงปัญหาอะไรแบบนั้นอ่ะมันเคลียร์มันชัดเจนหรือเรามีการพิมพ์หรือการใส่ข้อมูลอะไรตกหล่นบ้างหรือเปล่าส่วนช่วงนี้ใครชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีปัญหาเนี่ยถ้าไปขอความเห็นจากเจ้านายเนี่ย จะค่อนข้างช้าจะไม่ทันใจเพราะเขาจะคิดเยอะคิดนานนะแล้วก็จ่อมอยู่กับปัญหาที่เรามีกว่าเราจะได้คำตอบเนี่ยบางครั้งมันสายเกินไปเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวลัคนากรกฎน่าจะต้องช่วยตัวเองในเรื่องการแก้ไขปัญหาในเรื่องงานต่างๆนะคะส่วนลัคนากรกฎใครที่มีเพื่อนร่วมงานช่วงนี้น่าจะมีการโต้เถียงกันบ้างในเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องการเงิน ช่วงนี้ใช้เงินไปกับความพึงพอใจของตัวเองเป็นหลักน่าจะใช้เงินเปลืองอยู่พอสมควรนะชาวกรกฎนะแล้วก็ใครที่มีบริวารเรื่องการงานเรื่องอะไรแบบนี้ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการ เขาเรียกอะไร เอกสารสัญญาเนี่ยมันเป็นปัญหาจากเรื่องการคดีความก็ได้เรื่องการขึ้นโรงพักขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้ระมัดระวังลูกน้องไปก่อปัญหาก่อคดีก่ออะไรแบบไม่คาดฝันแล้วเราจะต้องไปตามแก้ตามเช็ดตามเก็บตามแก้นะแล้วก็ในอิทธิพลในเดือนนี้คนกรกฎจะ คนรักของเราจะมีอิทธิพลต่อเราค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามแต่ถ้าเราขอความคิดเห็นอาจจะมี มันแต่ถามว่ามันเป็นแนวโน้มในทิศทางที่ดีไหมก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าถ้าไม่เกี่ยวกับคนรักอันเนี้ยคนกรกฎอาจจะมี ตัวเลือกเกี่ยวกับเรื่องการงานหรืออาจจะมีคนเข้ามาชอบพอเรามากกว่า1คนอันเนี้ยให้ดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะโอเคไหมนะคะทีนี้เดี๋ยวขอ clarify ตรงนี้นิดนึงเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานกับผู้ร่วมงานตรงนี้ว่าจะโอเคไหมแบบไหนนะคะเกี่ยวกับตรงนี้ในแต่ละราศีเราจะ clarify ไม่เหมือนกันนะคะถ้าไปดูของลัคนาราศีอื่นมาเอ๊ะทำไมไม่ clarify เหมือนกันอะไรเงี้ยมันตำแหน่งความไม่ชัดเจนของแต่ละตำแหน่งมันไม่เหมือนกันในแต่ละราศีนะอ่ะขอดูซิ Tower ที่จะเกิดขึ้นจริงๆตรงนี้มันคืออะไร อารมณ์ค่ะอารมณ์ในการทำงานของคุณ นะ กับคน นะ โดยเฉพาะถ้าเราทำงานเกี่ยวกับคนที่มีลักษณะขาวๆจะแก่กว่าอ่อนกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบมีอารมณ์ เจ้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เราเกิดปัญหาในการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติตัวเราให้ดีในการพูดคุยอย่าใช้คำพูดที่มันรุนแรงแล้วปัญหามันจะไม่เกิดนะคะช่วงนี้ทำอะไรก็พยายาม คุมสติตัวเองให้ดีแล้วก็พิจารณาให้ดีว่างานอะไรที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะมีลูกน้องบริวารหรือว่าทำด้วยตัวเองเนี่ยพยายามรอบคอบให้มากขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องใช้สติในการทำงานค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะคุยกับผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าใครที่มีบุตรบริวารก็ต้องคุยกันแบบเป็นเหตุเป็นผลเนาะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องการใช้อารมณ์กับ คนอื่นๆไม่ว่าจะที่อยู่ในชีวิตเราทั้งหมดทั้ง หัวหน้าเพื่อนร่วมงานแล้วก็บริวารเดือนนี้เป็นเดือนที่คนกรกฎติดต่ออะไรกับคนที่เป็นเรื่องงานเนี่ยจะมีปัญหาตะกุกตะกักเพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องใช้สติในการพูดคุยกับเขาให้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็เดือนนี้ถ้าใครมีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านอยู่แล้วก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไปทำบุญได้นะทำบุญเกี่ยวกับสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารซ่อมแซมโบสถ์วิหารหลังคาอะไรเงี้ยก็ได้นะคะมันเป็นการแก้เคล็ดได้อย่างนึงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะตรงเนี้ยใครเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ผ่านไปมันเป็น แล้วแต่คนจะคิดอ่ะ เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิไพ่ขอคำแนะนำไพ่ซิว่าเดือนนี้คนกรกฎชาวกรกฎเนี่ยจะต้อง ไพ่จะแนะนำให้ไปทำอะไรบ้าง ช่วงนี้น่าจะต้องระมัดระวังเนาะเรื่องรถเรื่องลาด้วยนะจ๊ะ ระมัดระวังการเดินทางการเสียเลือดเสียเนื้อการเจ็บป่วยด้านแขนด้านมืออะไรแบบนี้นะวิธีการแก้เดือนนี้ก็มีสติด้วยนะคะแล้วก็ใครว่างก็เอาทองเนี่ยไปปิดพระไปไหว้พระปิดทองนะแก้ดวงแก้อะไรไปได้นะจ๊ะ ชาวลัคนากรกฎก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรละเดือนนี้ก็น่าจะแฮปปี้เรื่องความรักมากกว่าเรื่องงานก็มีปัญหาเข้ามาบ้างประปรายแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาการติดต่อแล้วก็ดูเรื่อง ระบบไฟในบ้านให้ดีนะคะเป็นไงบ้างตรงไหมถูกใจไหมอะไรไหมยังไงก็ แนะนำติชมกันได้ใต้คอมเมนต์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ชาวกรกฎก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ยค่ะถูกใจยังไงอย่าลืมเนาะเหมือนเดิมเดือนนี้มีอยู่ประมาณนี้พบกันใหม่เดือนหน้ามีนาคมวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตาม